ครับ สวัสดีครับ วันนี้เออผมจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการดาวน์โหลดเอ่อ พี บี ออนไลน์เถื่อนนะครับผม อ่า อันดับแรกนะครับ เข้ากลุ่ม พี บี เถื่อนออนไลน์ใจเกินร้อยก็ได้นะครับผม เป็นกลุ่มที่ชอบแล้วก็รักใน เอ่อ ใน พี บี อะไรอะก็อด ก็อดคิว อะไรประมาณนี้นะครับผม เออ ซึ่งกลุ่ม กลุ่มแหลก กลุ่มแรกๆ กลุ่มหลักที่ ทำเซิร์ฟพัฒนาระบบทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่กลุ่มผมนะครับ คือ เป็นกลุ่มของพี่คนนี้นะครับผม ครับผม กลุ่มอย่างนี้นะครับ ก็ ให้เรา เดี๋ยวผมจะทิ้งกลุ่มไว้ใต้คลิปเลย อ่ะ ละกันนะ ให้เราเข้ามานะครับผม อ่ะ เอาไป กลุ่มพี่คนนี้แล้วกัน กลุ่มเจ้าของเซิร์ฟเลยแล้วกันนะ อ่ะครับ กด ดูนะครับ ให้เราดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่า กดเข้าไปเลย นี่ครับ ให้เราดาวน์โหลด ตรงนี้ เอ่อ นะครับ แต่ตรงไหนก็ได้ครับ อ่า ครับ สมมุติว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ อืม นี่ครับ จะได้ได้ จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผม อ้าว ทำไมช้าจังเลยอะ อ่า รอแป๊บนึงนะครับผม เครื่องประมวลผลไม่ทันนะครับ อ่า กด yes นะครับ ถ้าใครเป็น Windows เจ็ด จะขึ้นอย่างนี้นะครับผม Windows เจ็ด จะขึ้นอย่างนี้ ให้กด yes นะครับผม ให้เรา เลือก ไดรฟ์นะครับ ที่ต้องติดตั้งนะครับ ที่เราต้องการติดตั้งได้เลย อ่า เลือกสักไดรฟ์ไหนไดรฟ์หนึ่งนะครับ ผมเลือกไดรฟ์ D นะครับ ซึ่งผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า เนี่ยครับ ผมเลือกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผม อ่า ให้เรากดโอเคครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ครับ พอเราเลือกไดรฟ์เสร็จปั๊บ เรากดโอเคตรงนี้นะครับผม อ่า ผมว่ากดโอเคแล้วครับ เอ่อ โปรแกรมที่เราโหลดมามันก็จะรันอิน แล้วก็ติดตั้งเองอัตโนมัตินะครับ อ่า พอติดตั้งแล้วนะครับ พอติดตั้งเสร็จปั๊บ ให้เราเข้าไปที่ไฟล์เกมที่เราติดตั้งตะกี้นี้นะครับผม อ่า นี่นะครับ ไฟล์เกม อ่า ให้เรา ส่วนติดตั้งแล้วตัวตัวรันเกมตัวหลักนะครับ มันจะขึ้น มาหน้าเดสก์ท็อปอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเข้าถ้าเข้าตัวนี้เข้าได้นะครับ ถามว่าเข้าได้ไหมเข้าเข้าได้นะผม แต่ ว่ามันจะไม่มีเซิร์ฟให้เลือกนะครับผม ให้เข้าตัวนี้นะครับ หรือมันจะ run in หน้าเดสก์ท็อปเราเองเลยนะ อ่า พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลด ในกลุ่มอีกทีนึงนะครับผม อ่าครับ ดาวน์โหลดในกลุ่มอีกทีนึง กดดูเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดแพ็ก วี หนึ่ง นะครับ V มันแพ็ก วี หนึ่ง นะครับ ผมคาดว่ามันต้องมี วี สอง วี สาม วี สี่ อ่า เราคอยติดตามกลุ่มเอาแล้วกันนะครับ ถ้าเขาจะอัปเดตแพ็กใหม่คงจะคงจะเปลี่ยนลิงก์โหลดนะครับผม แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อดาวน์โหลดเป็นแพ็กสอง แพ็กสาม อะไรอย่างนี้นะครับผม ที่มันไม่เป็นลิงก์แบบพวกนี้นะครับผม คือ มันอาจจะป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ ให้เรา Copy นะครับผม คัดลอกนะครับผม เอาไปไว้ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้นะครับผม อ่า ให้ลบ ให้ลบไป ให้ลบไปนะครับ มันจะเป็นเว้นวรรคอยู่ อ่า เนี่ยครับ มันจะเป็นเว้นวรรคอยู่นะครับ ให้ลบไปเลย อ่า แล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับผม แล้วกด enter หนึ่งครั้งครับ อ่า จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม สีฟ้าๆเนี่ยครับผม กด กดดาวน์โหลดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เซฟไว้ตรงไหนตรงนึงนะครับผม อ่า ผมดาวน์โหลด อ่า นะนะ อ่า นั่นนะ ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ อ่า เราก็ไปดูที่เราดาวน์โหลดไว้ตรงไหนตรงนึงนะครับ ให้เราแตกไฟล์ แตกไฟล์ครับผม อ่า แล้วก็เข้าไปข้างใน เอ่อ อัปเดตแพ็กนะครับผม ให้เราเข้าไปข้างใน ให้เรา Copy นะครับ จี ยู ไอ นะครับ เรา Copy ไปเลย แล้วก็ เอาไปไว้ในโฟลเดอร์เกมที่เราติดตั้งนะครับผม อ่า เกมออนไลน์นะครับ คุณติดตั้งไว้ไดไหนก็ เอาไปทับเลยนะครับ อ่า เข้ามาในไดเกมนะครับ ก็กด วางไปเลยครับผม อ่า กด yes ครับผม กด yes กด yes อ่า ติ๊กถูกสักหน่อยนึงครับ กด copy ทับไปเลยครับผม อ่า เสร็จแล้วครับ แล้วก็มาลองเข้าเกมกันดูเลยแล้วกัน อืม นี่นะครับผม ตัวเกม อ่า เราลองเข้าเกมกันดูครับ Windows เจ็ด จะเป็นอย่างนี้ครับ หรือไม่ก็มันมี อย่างนี้ครับ รัน รัน แอดมิน ก็ได้ครับผม อ่า จะขึ้นอย่างนี้ กด yes ครับผม อ่า ให้เรากดคำว่าหาหาเริ่มไฟล์นะครับ หาไฟล์เริ่ม อ่า มันจะบอกว่าอัปเดตเริ่มเกมได้ อ่า เรากดโอเคครับผม แล้วเรากดเริ่มเกมอีกเลย อ่า พอกดเริ่มเกมแล้วก็รอสักพักหนึ่งครับ ให้ ตัวเกมมัน ประมวลผลข้อมูลก่อน ใจเย็นๆนะครับผม ใจเย็นๆ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ ส่วนคนไม่เข้าใจว่าสมัครยังไงนะครับผม คือ สมัครนี้มันจะเป็นแบบ ยังไงล่ะ ให้เราใส่ ไอ ดี ตามที่กลุ่มบอกเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปกลุ่มก่อน กลุ่ม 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 นี่ครับ อ่าน อ่าน อ่านครับผม ขอให้อ่านแล้วคุณจะเข้าใจเองนะครับผม วิธีสมัครนะครับ ไอ ดี ต้องเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าหกตัว ห้ามเกินสิบตัว พาสเวิร์ดต้องเป็นภาษาอังกฤษ หรือเป็นตัวเลข มากกว่าหกตัว หรือห้ามเกินสิบตัวนะครับผม อ่า ให้เรา มาที่ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี มากกว่าหกตัวนะครับผม ผมจะเอาเจ็ดตัวนะครับผม ดี เจ เอส เอ็ม เอ อาร์ ที อ่า เจ็ดตัว ส่วนพาสเวิร์ดผมจะเอา เอ่อ เก้าตัว อ่า แล้วกดล็อกอินครับ เป็นไงครับ ไม่ยากครับ อ่า แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟตามปกตินะครับผม อ่า สมัครใหม่จะได้เท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นเหรอ อ่าครับ ส่วนคนสมัครใหม่นะครับ นี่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  จี เอ็ม เราใจดีครับ แจกของซะด้วย หรือเปล่านะ ผมเห็นแวบๆว่าเขาให้ไปอะไรสักอย่างหนึ่ง ไหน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  อ้าว หายแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไม่รู้นะครับ ลิงก์เขาหายไปไหนแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เอาเป็นว่าเข้าได้แล้วกันนะครับ เข้าได้แล้วก็ส่วนข่าวสารอย่างอื่นก็ไปติดตามเอาแล้วกัน อ่า เราก็มาดู อย่างอื่นนะครับผม แคนเคิร์นอะไรก็ว่ากันไป ไอเทมนะครับผม ของฟรีเยอะแยะครับผม ไม่ต้องห่วง ของฟรีเยอะแยะ ตัวละครก็ฟรีครับผม ไอเทมก็อัพไปดูช็อปกันเลย อ่าครับ ก็มีปืนขายนะครับ ตังไม่ถึงไม่ต้องหาซื้อนะครับผม อ่า โอเคครับ เราเราก็มาลองยิงกันสักแป๊บหนึ่ง อ่า ลองดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ศึกษาเอานะครับ เดี๋ยวผมก็แป๊บหนึ่งนะ ผมจะยิงดูก่อนโอเคครับ ปกติดี เดี๋ยวผมขอจบการอัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับผม สวัสดีครับ